น้ำเขียวหลังจากผ่านไปห้าวันก็จะสีเข้มแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ย้ายน้ำเขียวไปโซนไรแดงนะครับ เพื่อไม่ให้ไรแดงลามมายังกระมังหัวเชื้อน้ำเขียวของเรานะครับ พอเราย้ายเสร็จแล้ว เราก็เติมน้ำเข้าไปให้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกระมังนะ อย่าลืมกรองกากเศษวัตถุดิบออกด้วย ระหว่างนี้เราก็รอรอรอนิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่กระมังไรแดงของเรา ตอนนี้โตเต็มวัยแล้วนะครับ ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยใช่เลย เราก็จะตัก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 นะครับ ไปประมาณ สามถึงสี่ กระชอนนะ มันจะปนกันทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เป็นไร ให้เอาไปปล่อยลงในน้ำเขียวของเราที่เตรียมไว้ได้เลย อีก สี่ห้า วัน เราก็ลองมาดูนะ ว่ามันจะบูมขนาดไหน